โหสวัสดีครับผม ผมอาจารย์สถิตขุมทองนะครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับผม ยันต์จักรวาลนะครับผม ยันต์ที่ผมออกแบบเองนะครับผม เป็นการเรียงตัวของจักรวาลของกาแล็กซี่ต่างๆ ด้วยอักษรคำว่ารวยนะครับผม ผสมผสานกับยันต์เกาะเพชรด้วยนะครับผม มันจะเป็นที่มาของที่มาของผมที่ทำทำนี้นะครับผม เป็นยันต์ที่สร้างความร่ำรวยการเปลี่ยนแปลงของโลกของจักรวาลนี้ให้เฮงรวยปังนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานตัดต่อฝีมือของผมเองนะครับผม เอ่อทำด้วยจิตวิญญาณของผมนะครับผม สร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณของตัวเองนะครับผม ทำด้วยความรู้ความสามารถที่มีนะครับผม ออกแบบเป็นตัวคำว่ารวยนะครับผม รอเรือ วอแหวน ยอยักษ์นะครับผม รวยนะครับผม นี่ก็เป็นสิ่งดีสิ่งงามที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับผม แล้วก็ผมเองก็พยายามจะอัพคลิป YouTube ทำ YouTube เริ่มต้นทำ YouTube นะครับ ก็ด้วยความตั้งใจนี้ขอให้ยันนี้จงกระจายไปทั่วราชอาณาจักรทั่วโลกทั่วจักรวาลนะครับ ด้วยบุญกุศลของลูกสถิตขุมทองนะครับผมทำด้วยความตั้งใจด้วยความเพียรมานะ ขอสร้างรูปนี้ให้ประจักษ์แก่ทั่วโลกทั่วจักรวาล ทั้งดาวต่างๆนะครับผมได้เข้ามาดูรูปนี้ คุณให้เห็นคุณค่าความหมายของยันนี้ จงมีแต่ความร่ำรวย เฮงรวย ปัง ก็นี่คือนิมิตหมายที่ดีในการเริ่มต้นทำคลิป YouTube นะครับผม ด้วยความขยันของผม ด้วยเวลาว่างที่มีนะครับผม ก็จะขอตั้งใจทำ YouTube ผ่านยันนี้เป็นยันเปิดทิศเปิดจักรวาล ให้ทุกคนเฮงรวย ปัง สวัสดีครับ